อันปูนคู่นึงน่ะใช่ที่หอใช้คู่ลงคู่ลงบ้านนี้ย่านมันคำหย่อนปูนลายแบบโงบโงกโบชกคำหนูเหีเทียบนี่แหละล่มพัดมากอนดินจีตกจะหัวมึงกูเก่าชิหัวเออเคาะลงเี้บนตอกันน่ะเออเออคางนั่นแหละ เออยาเลยเออพอมึงกบมึงไปกรุงเทพเด้อบอัดน,นี้ชิชงชิชงวิดีโอพอเป็นชงคนเไปทั้งคนทั้งันดนั้นเอาพ่อหนูลง Youtube มึงชิทายให้ไหม ได้ว้ได้ว้กูโหีกูเบิด กอวัดจันทร์ละภาคเศ้าเฮียเดี๋ยวไปกกอ่างให้เศ้าเตียทำโฟมือสร้างมาใหม่